ไม่ดู ซื้ออย่างเดียว
ยกบล็อกมันจะไปสนุกอะไร พันสี่ น่ารักอ่ะ
สรุปคือเอานี้เหรอ
ไม่ไม่ อันนี้ยังไม่ยังเข้าไม่ถึง อุ้ยแต่น่ารักมากเลย เป็นเลขเหรอ
Anniversary
อุ้ย secret น่ารักอ่ะ
เอ็ม ซี มันเป็นตัวตลก
นี่นี่ที่พี่คนนั้นบอก แต่เขาเป็นสีนี้ปะ
สีนี้ White Stone ความน่าจะเป็นคือหนึ่งหนึ่งต่อร้อยยี่ทุกตัว
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยคอนี้น่ารักมาก
White Stone
พี่
ซื้อไม่ซื้อ
แต่ว่าอันนี้หกร้อยยี่สิบไปนะ
ไม่ดู ซื้ออย่างเดียว
พี่แต่ว่าคอนี้น่ารักทุกตัวเลยว่ะ ไอเรามันถูกถูก
เอาดิเอาดิ
เพิ่มมาร้อย
เผื่อได้ secret
ร้อยสิบบาท
เผื่อได้ secret
เพิ่มร้อยสิบบาทได้คอนี้
เอาไหม
อยากได้หนึ่ง อยากได้แมวอ่ะ กับ secret อ่ะ
เอาดิ ตัวไหนก็ได้น่ารักหมด
มันมี secret สามตัวเลยอ่ะ
ตัวไหนก็ได้น่ารักหมด ถ้าถ้าแมวอะน่ารัก
แต่ถ้าเอาคอเนี่ย เราอยากได้แค่อีกตัวเดียว เราอาจจะได้ตัวอื่น ถูกต้องปะที่มันไม่น่ารัก
ไม่ต้องเอาแล้ว คอเนี่ยพอแล้ว
คอเนี่ยเหลือตัวเดียวที่อยากได้
ไม่ได้หรอก
แต่รอบที่เราได้ตัวนี้จากตู้นี้นะ
พอแล้วไหม
แล้วก็ได้ตัวนี้ How old are you
How old are you?
น่ารัก เอาคอเมื่อกี้ด้วย ไปไหนแล้วอะ
กล่องนี้ เลื่อนขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันฮีโร่นก
ฉี่จะแตกเลยเมียว โอ้น่ารักอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้
อันไหนอ่ะลืม
ข้างๆ อันข้างๆ
ลืมแล้วอ่ะไม่ใช่คอว่าอะไร เมื่อกี้กดผิดนะเนี่ยเลยเข้าไปเห็น
Anniversary อันนี้
อ๋อไม่มีเลโทรสองมีหนึ่งกับสอง
คืออันนี้ ใช่ไหม หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่ โอเค เท่ากัน ไม่ว่าจะตัวไหน
อยากได้ secret
เอาไม่เอา
สักหนึ่งไหม
เอาสิ มันน่ารักดี
น่ารักทุกตัวเลยเนาะ
เอาเลยจ้า
น้องบอกว่า
ฉันมีหลักฐาน
อุ้ย กด
เอาอะไรดี บัตรเครดิต โชว์มาเร็ว
เอาตัวไหนอะตัวเอง เอาตัวไหนอะ ลาบู
บูเหรอ ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนอ่ะ
มีหลายบู้เลยนะ
บูตัวไหนเหรอ
ถามไม่ใช่พี่ไม่มีตังค์ซื้อ พี่ไม่มีตังค์เหมือนกัน
โอ้ มาแล้วจ้า หยิบได้
น้องฟ้องแม่ใหญ่
ไม่ได้ฟ้อง พูดให้ฟัง
หยิบไปหน่อย
เอา หยิบ มาแล้วจ้า
Secret ได้ตั้งสามเท่ากับเราจะมีสามในสาม
อยากได้ตัวไหนคะชี้ค่ะ
Secret
<laughs> อาคิดถ้าสมมุติไม่ได้คิดเข็ด
ชอบมงกุฎอ่ะ
เออ แมวไหม My another half
กุดเดียวไปอันนู้น
เลยอุ้ย
อุ้ยไม่แกะตูดแล้วกัน <laughs> ไม่อยากแกะให้มันแบบพังอยากแกะดีๆ
เขาก็ใช้ ต้องใส่ต้องหาที่
อุ้ย
เหมือนคัตเตอร์แล้วมะ
พัง นี่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยดูการ์ด
ดูการ์ดก่อนละกัน
ดูการ์ดใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็น
การ์ดอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยพี่
อย่าบอกว่า อะไร
มันดูเป็นมงอะไม่
เฮ้ย
ใช่ปะ
มึงดูการ์ดดิ
การ์ดอยู่ไหน
เอาเดี๋ยว
ไม่มีการ์ด
เฮ้ย มี อยู่ฝั่งนี้
<laughs>
ทำไมจะไม่มีดวงผิด
พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งให้หนูดูไว้ไม่ได้แล้วเป็นหนึ่งเลขเป็นเลข เป็นเลขที่
เออ เป็นเลขจริง
เป็นเลขที่หนูขอคำก่อน
ให้ทาย ให้ทาย คำละ คำละรู้ยังก็น่ารัก
มงกุฎแน่เลย
ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้มงกุฎหรอ ไม่รู้แล้วทั้งนั้นตัวนี้แน่เลยสีฟ้า เลขห้าหรอ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว มีกี่เลข
อืมพอเหอะเฮ้ยได้สิบห้านี่มันเลขวันเกิดหนูนะ
ไปซื้อหวยเลยนะพลอย
เนี่ยจะใกล้วันเกิดละ
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักแต่ไม่ชอบสีอ่ะ
เฮ้ย สีมันเขียวไม่สดใส แต่ก็น่ารัก
เออ
ต้องสุ่มอีกสักตัวนึงไง
อยากได้สีน่ารักอยู่แต่อยากได้อันที่เป็นสีสันมากกว่า
น้องน่ารัก
แต่คอนี้น่ารักทุกตัวเลยอะไม่ได้แมว
แต่จริงๆชอบแมวนะ
เออคิดว่าจะได้แมว
จบการรีวิว
อ๋อ มัน